สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทุกๆคนเลยบ้านครอบครัวคนรักนีโน่นะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักแล้วก็เมตตาโน่นะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพเงินด้วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกหน้าที่การงานที่ทำแล้วก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมที่จะรักแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้โน่ด้วยนะครับ รักทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคน ทุกทุกคนมีความสุข แล้วก็ อย่าเจ็บ อย่าจนทุกๆคนเลยนะครับ
แล้วรอแล้วรอ
Happy New Year. I wish you forever day and uh, just happy happy and เก้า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  happy happy มีความสุขกันมาก
ปี
ๆ เลย ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยทุกๆ พระองค์ปกปักรักษา FC ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับผม
แปลแปลสิแปล
คงจะแปลออกแหละครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณครอบครัวบ้านรักนีโน่นะครับ ที่คอย support ผมแล้วก็ฝากรางวัลน้ำใจมาให้ผมนะครับ ผมจะพยายามเล่นให้ดีแล้วก็พัฒนา ไปตลอดนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ในทุกๆวัน ในปีนี้ของทุกๆคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขมากนะครับอุ้ย